ในช่วงนี้ค่ะเราไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญที่ต่างประเทศกันบ้าง โดยไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้า โดยมีพระอาจารย์บัญชาสุปฏิทิโต เป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่กัลยาณมิตรวงเดือนโฮริซาวะประธานบุญพิธีจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการเกต และกัลยาณมิตรวงเดือนโฮริซาวะเป็นผู้นำกล่าว พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีก็ได้น้อมนำพานธูปเทียนแพ และดอกไม้ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ต่อมาจึงเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายน้ำปานะ พิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายเครื่องอุปโภคบริโภค และพิธีกล่าวคำถวายน้ำมันเชื้อเพลิง ประธานสงฆ์กล่าวสมโภชนียคถา สาธุชนกรวดน้ำและรับพรพระ จากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรม เมื่อถึงเวลาสว่างคณะสงฆ์จากหกวัดรวม สิบสาม รูป ได้แปรแถวเพื่อรับบาตรจากผู้มีบุญที่เดินทางมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ในการนี้ทุกท่านก็ได้รับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน โดยในวันนี้ผู้ใจบุญนำอาหารไทยมาออกโรงทาน ซึ่งมีเมนูอาหารหวานคาวมากกว่า สี่สิบ รายการมาให้บริการด้วยค่ะ ส่วนภาคบ่ายคณะเจ้าภาพได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี สำหรับประธานผ้าป่าบริวารกฐินประจำปีนี้ได้แก่กัลยาณมิตรวงเดือนโฮริซาวะ เมื่อเมื่อคณะเจ้าภาพแต่ละคณะได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ท่านประธานสงฆ์คือพระครูสมุพรเทพยานคุโน ได้นำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบริวารกฐิน โดยมีกัลยาณมิตรวงเดือนโฮริซาวะกัลยาณมิตรเจียรนา ฮาเซกาวะและกัลยาณมิตรกมลทิพย์ทามาทาคามาขออภัยนะคะทาคามิซาวะเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะกัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะและกัลยาณมิตรรัชนีคูโด เป็นผู้นำกล่าวคำถวายปัจจัยเทยธรรม ในการนี้ตัวแทนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่าก่อนที่คณะเจ้าภาพและสาธุชนจะได้ร่วมกันถวายปัจจัยและผ้าป่าต้นผ้าป่าบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งประกอบพิธีถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่คณะสงฆ์ ที่เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญและในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แสดงปกิณกะธรรมเรื่องหลักในการสร้างบุญให้ได้บุญมาก อย่างความปลื้มปิติให้กับผู้ร่วมงานทุกท่านด้วยค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะคะ ภาพแห่งความปลื้มปิติใจได้เกิดขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆข่าวสารกิจกรรมงานบุญนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ